นี่เป็น Zontes คันแรกที่มาติดตั้งโช้คที่ร้าน Motofiix นะครับ ลูกค้าขับ zontes 368G เข้ามาที่หน้าร้าน Motofiix สาขาถนนจันทร์มาแจ้งกับพนักงานว่าอยากได้โช้คตัวท็อปนะครับ เอาแบบว่าตัวเดียวจบก่อนออกทริปไกลในช่วงสิ้นปี พนักงานเลยแนะนำเป็นตัวโช้ค YSS gmodix นะครับผม เพราะว่าราคาเข้าถึงง่าย ฟังก์ชันเขาก็ให้มาถึง 9 อย่างเลยนะครับผม ปรับเซ็ตง่าย นุ่มนวล ลดฝุ่น ลดแรงกระแทกได้ดีนะครับผม แกนใหญ่รองรับน้ำหนักได้เยอะ ออกทริปบอกเลยว่าจบนะครับผมสำหรับตัวนี้ และสำหรับค่าตัวของโช้ค YSS gmodix ตัวนี้นะครับผมมีราคาอยู่ที่ 14,900 บาทนะครับผม สามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 6 เดือนนะครับผมผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ พิเศษนะครับผมสำหรับช่วงสิ้นปีแบบนี้ Motofiix จัดโปรหนักเพียงทำการเปลี่ยนโช้คหลังรุ่นใดก็ได้ รับส่วนลดโช้คหน้า YSS 10%ทันทีนะครับผม หรือจะเลือกรับส่วนลดหมุดปรับน็อตกันขโมยของ GTR และ Revolution ก็ได้นะครับผมหมดเขต 31 ธันวาคมนี้นะครับใครที่จะออกทริปเนี่ยต้องรีบจัดแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผม Motofiix สาขาถนนจันทร์ตั้งอยู่ที่ถนนจันทร์ซอย 28 ตรงข้ามห้างวานิลามูลหรือถ้าเข้ามาจองคิวติดตั้งผ่านไลน์แอด Motofiix ได้เลยนะครับ